สวัสดีครับ เปลี่ยนบรรยากาศจากไฮ มาดูนาหน่อย มื้อนี้มาเบิ่งนาอยู่บ้านครับ มามาดูกำลังงามเลย นะครับทางไปนาสองฝั่ง ติดทางลาดยางตลอดครับ งามครับงามงาม ข้าวกำลังงาม สองกิโลกว่าๆเองครับ เลย ทางโอเคนี่อันนี้ทางมาหน้านะครับ <laughs> ลาดยางถึงหน้าเลย นี่ครับ สมัยใหม่ครับ หน้าติดทาง ตรงนั้นก็เป็นคลองชลประทาน ทำนาได้ ปีละสองถึงสามครั้งนะครับ อันนี้ นาตัวเองดูครับ นาปีนาปังนาปังนาปีครับประโยชน์ของคลองชลประทานครับ มาเปลี่ยนบรรยากาศหน่อย จาก ที่สวนเคยดูที่สวนมาดูที่นาหน่อย เดี๋ยว location กับต้นบักฮุงเก่า ทางลงนาครับ ทางลงนาติดถนน พามาชมข้าวครับเขากำลังงามครับช่วงนี้ นะครับ ช่วงนี้ ชลประทานงดจ่ายน้ำนะครับน้ำคลองบ่มีเพราะว่าเป็นนาฝน ง่ายถึงแล้ว จุดเช็คอินครับบักฮุงต้นนี้ ก็บ่ไกลครับจากบ้านมา สองกิโลกว่าครับ อันนี้ก็ทาง ทางลงนารถก็ จอดจะไว้ ครับ ถ้าเป็นปิกอัพก็คงสบายครับ นี่ครับประโยชน์ของที่ปฏิรูปครับได้คลอง ทุกคน ได้ที่ถนนทุกแปลงครับ บางคนก็อาจจะได้ เสียประโยชน์ที่น้อยลงบางคนอาจจะได้เพิ่มมานิดหน่อยครับมันก็ได้มีเสีย ดูครับ อ่าครับกาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่มป่ากุ้มบอนคือแขกแข้งหางดูครับอันนี้บ่แม่นหน้าดำนะครับหน้าวานครับดูกอกอปันหน้าดำ ถ้าน้ำมี อุดมสมบูรณ์ก็ เขาเอาจะงามกันครับ ตรงเขียวกระจีไปโอ้ยคิดหอดดีพอเลย มารับโฉนดครับมานี่ปฏิรูปที่ดิน เขาแจกโฉนดแปลงนี้ ครับสวยเลยครับ ครับเพิ่งรับมาเมื่อกี้นะครับอยู่อบต.นี่ครับคลอง งดจ่ายน้ำอันนี้เป็นคลองซ้อยอีกนะครับเป็นคลองซ้อยต่อกับเป็นปูน <laughs> ให้ญาติญาติให้ญาติญาติไอ้ เช่าทำมาหลายปีแล้วครับ ผมก็ได้แค่มาเบิ่ง นานค่อยมาดู ดูที่นาครับ ดูเมื่อไหร่ก็ สบายตาครับ สวยงามครับ ที่นาอยู่บ้านกาฬสินธุ์ครับวันนี้ออกมาดูครับ บนทั้งหมดหรอกครับ <laughs> ข้างๆ ข้างๆก็เป็นของญาติญาติของพี่น้องเขารู้จักกัน สบายครับ มีถนน เข้าไป บ่ต้องมา สมัยที่สมัยก่อนต้องตัดที่หน้ากันครับ แล้วก็ที่เป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมบ่มีจะ ปฏิรูปเสร็จแล้วก็จะเป็นแปลงสี่เหลี่ยมหมดทุกคน ของผมก็เสียนาทีไปประมาณ โอ้เกือบสองงานนะครับ แต่เราก็คุ้มค่าคุ้มค่าได้ มีแปลงหนึ่งผมได้เพิ่ม แปลงหนึ่ง ก็เสียไปธรรมดาครับ เราได้ประโยชน์ มุมบวก คิดฮอดสมัยก่อนสมัยก่อนทำงานเยอะยากกว่านี้เยอะก็ดู รถรถพันรถคันขาวต้องจอดอยู่ถนน แต่ก่อนมาแบบนี้ไม่ได้นะครับ มาดูนาข้าวครับ อ่าถึงเวลาแล้วกลับรับถนนแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านกัน อีกร้อยสามสิบกิโลอยู่อุดร มาดูใหม่ครับ กลับวันนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ